อันนี้เลขหมอเป่าป่ะแม่
หมอเป่า
แม่นคักเนาะ
แม่นเป็นแม่นยังวะ
ว้ายแม่นเป็นแม่น
โอ้ยงวดที่สองแล้วเนาะ
เออเอาได้2 งวดแล้วเหรอแม่
สองงวดแล้ว
2 งวดติดแล้ว
จ้ะ
นะครับแล้วถูกกับเขามาในกี่งวดแม่
แม่น่ะบ่
ครับผมไม่ที่ชุดนี้ครับเลขสูตรเนี้ย
แม่ โอ้ชุดนี้ถือมาละ5 งวดแล้ว
5 งวดแล้ว
เพิ่งมาออกช่องสองงวดนี่เนาะ
มาออกช่องสองงวด
ครับ
ตะกี้บ่ได้ออกจักเที่ย5 งวดเนาะ
5 งวด
5 งวด
ชุดหมอเป่าเขาเอิ้น
หมอเป่า
แม่นเป็นแม่นยังวะ
อืม วันนี้ก็เลยจะต่องวดวะแม่
ก็เลย ต่องวดไว้ก่อนจัก หาง
มันเป็นสูตรแหละแม่มันเป็นสูตรคำนวณใช่ไหม
มันเป็นสูตรคำนวณ
สูตรนี้ ที่ว่า ก่อนที่คุณปู่จะเสีย
สูตรปูตั้งแต่กี้เพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นสิถือ ทุกงวดทุกงวดดอก
ครับ ถูกทุกงวดเลยป่ะแม่
ก็เลยถูกทุกงวดเลย
โอ้โห ถือคักถือแน่เนาะ
ก็เลย ไปพ้อก็เลยเอามาเฮ็ดลองเบิ่ง
ครับ
มาจับลองเบิ่งมันสิถูกบ่
เอ๊ะจังอยากจะดังเหมือนเขาสักทีเนี่ยแม่
จัก
ขนาดถูกมาหลายงวดนี้ยังไม่ดังอยู่
งวดนี้ล่ะ เอาแต่สูตรหมอเป่านี่ล่ะ
เออ
ถึงได้งวดแล้วก็บ่ดังอยู่เนาะ
เออ ถูกหลายงวดนี้ยังไม่ดังกับเขาอยู่หมอเป่าหมอผีเนี่ย
จ้า เป่าเอาจักมือก็สิดังอยู่ดอก
ครับ
เวียนหาสามโตอยู่
<laughs> แต่ว่าสูตรนี้
แตกสามตัวแน่เนาะ
มันเป็นชุด 3 ตัว
สามโตสามโตพิษไปแต้มเดียว
โอ้
นี่
ไหนขอดูหน่อยแม่
เงียบได้เนาะ
นี่พิษไปแต้มเดียวนี่
โอ
สี่ส้องเจ็ดนาที่
เห็นบ่
แมนแมนแมน
ว่า
มันเวียนสิเข้าสามโตอยู่นี่
มันออกยังฮะ
ฮะ
มันออกตัวใดฮะ
มันออก264
โอ้
264
อันนี้เป็นเจ็ดเนาะคันเปลี่ยนเป็นหกพอดี
เป็นนี่ 2 2 อัน47ตัวนี้ขึ้นแต้มหนึ่ง
ครับอีกแต้มเดียวเองเนาะแม่
ค่ะ
แต้มเดียว
เนาะ เลขลับหมอเป่านะครับที่ท่านให้ไว้ก่อนเสีย โอ้แม่นคักเนาะแม่เนาะ
อันนี้จะเป็น
เดี๋ยวมันสิเวียนเข้าสามโตอยู่นี่
มันสถิติเก่า3 ตัวนี่กี่งวดแม่
สามงวดมาแล้ว3-4 งวดมาแล้ว
3 ตัวนะ
สามโตนะ
3-4 งวดเลยเหรอครับแม่
ย้อนหลังแต่ว่าเฮาบ่ได้เอามาลง
แม่ทำย้อนหลังดูใช่ไหม
จ้า
แต่ว่าแม่มาบอกจริงๆคือ2 งวด
สองงวด
งวดนี้งวดที่3
จ้า
ก็ถือว่าแม่นอยู่นะแม่เนาะแต่เรามาทำแปลกตรงที่ว่าเราได้2 ตัวนะแม่เนาะ
มันได้สองตัวงวดหันก็สองตัวบนล่างเนาะ
แมนแมน รอบนี้
งวดนี้แต่ว่า เลขมันสิอยู่ในนี่แต่ว่าถ้าเฮาจับถูก
ครับ
เลขสิอยู่ในนี่
อืม
จั่งว่าลอง เราก็ลองเอาไปหางหนึ่งก่อน จับได้หางหนึ่ง
อืม เออจับบ่ทันได้หมด
จับบ่ทันได้เบิด จั่งมีเวลาจั่งสิค่อยค่อยเบิ่ง
ฝันดีบ่ล่ะเมื่อคืน
อั่น ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้เนาะ
อืม
ฝันว่าได้เงินได้คำ
ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้
ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้ ถ้าถูกเลข ถ้าซื้อเลขก็ถูกนั่นนะ
ครับ
อืม
คันบ่ได้ซื้อเนาะ
อืม
เจ้าของบ่ได้ซื้อ ถ้าซื้อแล้วมันสิเพี้ยนไปก็เลยบ่ซื้อนั่นนะ
ครับ
อืมอืม
ก็คือว่าถูกมาแล้วเนี่ย2-3 งวดแล้วเนาะสำหรับเลขแม่เนาะ
สองสามงวดแล้วจ้ะ
บอกเขาถูกกันทั้งบ้านทั้งช่องเลย
จ้ะ อยู่ทางบ้านก็โทรมาอยู่มื้อ
ฝันก็ฝันดี ฮะ
ทางบ้านก็โทรมาอยู่มื้อนี้
โทรมาว่าไงแม่
อั่น ซื้อนำพากันถูกเบิดบ้านว่าซั้น <laughs>
โอ้ เลขแม่เนี่ยนะ
แม่น
โทรมาจากอุบลนู่นเหรอครับ
โทรมาแต่อุบล
บอกว่าถูกเบิดบ้านเลยบ่แม่
อั่น เบิ่งแม่ดวงเพิ่นว่าเบิ่งแม่ดวงซื้อนำถูกเบิดบ้านเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นโทรมามื้อนี้
ถูกคนหลายแสนบ่แม่งวดนี้
ผู้ละแสนสองแสนเพิ่นว่า
โอ้
ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่เพิ่นถูก
ครับแต่เราไม่ถูกเนาะเสียดายเนาะ
เราบ่ถูก <laughs>
เราไปตามแต่เลขคนอื่นบ่แม่
ไปเอาแต่เลขฝัน
อืม
ก็เลยงวดที่ปล่อยไปมันก็อั้นเบิดเนาะ
ครับ
ก็เลยบ่ได้ เจ้าของก็บ่ได้
ครับก็เป็นเลขหมอเปานะครับงวดนี้ได้ตัวไหนแม่งวดนี้
งวดนี้ได้784กับ55ไปก่อน
784กับ55
จ้ะ
อันนี้เป็นสูตรหรือว่าความฝันแม่ที่ให้มาวันนี้
มันเป็นสูตร จับออกมาให้ก่อน
อืม
จับออกมาให้หางหนึ่งก่อน ม้วนที่เหลือจั่งสิค่อยค่อยพิจารณาเบิ่ง
ครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้คัดเต็มที่ใช่ไหมแม่
ยังอยู่ เพราะว่ามันมีหลายโต เราสิมาหมุนมาจับใส่กันน่ะนะ
อ๋อมันเป็นสูตรแล้วเราก็ค่อยๆจับค่อยๆอะไรใช่ไหม
แม่น แม่น เราสิเอามาจับใส่กัน
ครับแม่เคยไล่ย้อนหลังไปนี่คือเข้า3ตัวตลอด
เข้าสามโตมาตลอด
อืมแต่ว่าเรา
ตรงตรงเลย
ตรงๆเลยไม่ต้องกลับเลยเหรอครับ
บ่ต้องกลับเลย
เมื่อกี้ก็เกือบนะแม่เนาะ
บิดไปแต้มเดียว
ตัวเดียว เออโอ้แสดงว่า
จั่งว่ามันเวียนอยู่นี่ มันเวียนสิเข้าสามโตอยู่นี่ สิพยายามให้เฮ็ดให้เข้าสามโตให้ได้อยู่นี่
เดี๋ยวสักวันต้องเก่งนะแม่เนาะ
แม่น แม่ดวงก็กำลังหัดเนาะ
แต่ก็ ถือว่าโชคดีได้สูตรมา
จ้ะ ได้สูตรมา
ครับอืมขนาดนี้ลูกเต้านี่ยังไม่บอกสูตรเด้อ FC เด้อ
บ่บอก <laughs> ลูกก็บ่รู้ซ้ำว่าได้สูตร
เออโอ้เอา
แล้วก็เอาลงมาเฮ็ดมาเบิ่งผู้เดียวมาเฮ็ดเบิ่ง
ครับมาแบ่งปัน FC นะแม่เนาะ
มันเข้างวดใดก็เอามาเบิ่ง มันก็มี มันก็ตรง
ครับ ถือว่าแม่นอยู่นะแม่นะ
แม่นอยู่ถือว่าแม่นอยู่สูตรนี้
ถือว่าเดินดีอยู่นะครับ
แม่น
สูตรหมอเป่า นะครับ
แต่ว่าสิพยายามจับให้ FC พยายามคัดดีๆเบิ่งก่อน
งวดเมื่อกี้ก็เข้าตรงๆเลยนะ
จ้า
ไม่นี่เลยครับ6446เนี่ยนะแม่เนาะ
จ้า
ถือว่าแม่นอยู่นะครับ งวดนี้ต่องวดไว้ก่อนใช่ไหมแม่
ต่องวดไว้ก่อนจังหางเนาะ เอามื้อใดว่าได้เวลาว่างๆจังสิเบิ่ง สิเบิ่งสิคอยจับเบิ่งดีๆก่อน
ขอให้ FC คอยพิมพ์รอไว้นะแม่เนาะ
จ้า
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
จ้า
เป็นสูตรคำนวณมาตั้งแต่ รุ่นคุณปู่
แต่ปู่เพิ่นเป็นหมอเป่า ตั้งแต่กี้เพิ่นเป็นหมอเป่าหมอธรรม
ครับ
แต่กี้
ครับ
เพิ่นสิถูกทุกงวดทุกงวดดอก ว่าตั้งแต่เลขออกถูกแล้วเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> แต่ว่า คนสมัยแต่กี้บ่มีเงินเนาะบ่ได้ซื้อหลาย
ครับ
เทื่อละ10 บาท20 บาท
ถือว่าแม่นอยู่นะครับ
แม่นอยู่
ต่องวดไว้ก่อนนะครับผม แม่ดวงนะครับเอาเดี๋ยวให้ดูตัวเลขนะครับผมสำหรับแนวทางแม่ดวงนะครับงวดประจำวันที่ 16 นะแม่เนาะ
จ้า
16 กรกฎาคม 2568 นะครับผม
จ้า
เป็นเลขสูตรเลขคำนวณของแม่ดวงนะครับ
เอา784ไปก่อน
7 7ตอนแรกผมจะเขียน 784แต่ผมไปเขียน 487 โอ้ก็ตัวเดียวกันละครับผม
ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละเนาะ
ตัวเดียวกันละครับ
ตัวเดียวกัน
ก็ต่องวดไว้ก่อนนะแม่เนาะ
จ้า
เผื่อ รอบนี้ปัง3ตัวทำไงนะแม่นะมันเกือบแล้วใช่ไหม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
ใกล้แล้วใกล้สิมาแล้วสามตัว
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแนวทางของแม่ดวงนะครับ เอาขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับผมเดี๋ยว ให้ FC พิมพ์รอไว้นะแม่เนาะ
จ้า
ครับผมขอบคุณครับแม่
เดี๋ยวเห็นบ่ล่ะ
จ้า